นี่คือการทานสเต็มเซลล์ทำให้ร่างกายเราเป็นแบบนี้อนี่คือผลพันธ์ของการทานสเต็มเซลล์จากคนผิวคขาจะจะ,จะใสอะคะ่ะจะกลับมาใส แล้วก็หน้าหน้าหมองค้ำก็ก็จะไม่หมองอันนี้คือทานสเต็มเซลล์แล้วก็ลดน้ําหนักที่ดื่มน้ําชาเป็นประจาทุกวันก็เลยก็เลยได้แบบนี้แต่ก่อนวันเหนื่อยมากวันเหนื่อยมากไอ้นูนอันี้คือไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็เหนื่อยทํางานก็เหนื่อยทีนี้พอเราได้ได้ตัวช่วยที่ดีแล้วก็รู้วิธี การดูแลสุขภาพของเราชีวิตกิจวัตรประจำวันของเราคือต้องทำยังไงก็เลยหันมาดูแลตัวเองอทีนี้วันได้กับตัวเราเองก็เลยตัดสินใจว่าเออเราบอกต่อๆกันไปบอกคนที่เขาอยากลดน้ำหนักโดยที่ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้สารเคมีที่เข้าไปในร่างกายของเราต้องทำยังไงนิดเดียวคือ แค่น้ำชาดื่มน้ำชาตอนเช้าๆหรือหรือตอนเย็นๆน่ะน้ำชาตอนเช้าๆแล้วตอนเย็นๆน่ะเออคือคือจะช่วยได้น้ำหนักลงมากเลยเอ,อน้ำหนักวันลงเยอะเลยเออน้ำหนักมันจะลงเพราะว่าอ,อดื่มน้ำชาทุกวัน,ท,วนทุกวันตอนเช้าๆมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะออแล้วก็ถ้าใครก็อยากจะดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟนี้ก็ไม่ต้องใส่น้ําตาลกาแฟดําแล้วก็เอาเอาน้ําตาลตโหนดแท้ๆจากจากต้นไอจากพืชอะค่ะตะโนดน้าจาก,จาก,จ,ากจากยวงไอต้นตาลพู่ตัวพู่เนี่ยคือเราก็มาหยดใส่มาหยุดใส่กาแฟอเอามาใส่สักก้อนนึงนิดนึงอะคะ่ะและทีนี้เราต้องใช้น้ําตาลพอ พอพอไม่ใช้น้ําตาลหนึ่งมันไม่เสี่ยงกับกับเป็นกันอ่าเป็นการที่ว่าเออไม่เสี่ยงเบาหวานอา่าไม่ไม่ไม่เสี่ยงความดันแบบนี้ค่ะไอะ้ตัวนี้ช่วยได้ค่ะคนเท่าคนแก่ที่เป็นเบาหวานแกก็บางบางคนก็เออเอาไปทานเอาไปทานกับข้าวเหนียวเนาะคนอีสานไปทานกับข้าวเหนียวเป็นของฝากของของต้อนอะค่ะไอะ้ตัวนี้ค่ะเขาก็ทานกันเขาก็เขาก็เบาหวานไปตรวจเขาก็ไม่ขึ้นเขาก็ไม่เป็นอะไร ไอตัวนี้ค่ะ,ะถ้าสนใจก็ทักมาที่ยูทูปยูทูปเบอร์ YouTuber ของวันน่ะ,<ม>ะเก๋วันน้ำตาลตะหนดนะคะอพรุ่งนี้เจอกันใหม่ะคะ่ะพรุ่งนี้ค่ะครับดีค่ะ